สต็อกแน่นๆ สต็อกหลายๆนะครับผมแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น M Series นะครับ คันนี้ เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด ขนาด เก้าสิบแปด แรงม้านะครับ ตัวรถใบมีดราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ หลายแน่เลยนะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง ขนาด ห้าสิบเจ็ด แรงม้า ตัวรถใบมีด ยังไม่รวมอุปกรณ์ด้านหลังนะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ หลายเลยนะครับรุ่น M อ่า M อันนี้ก็เป็น เอ็ม เก้าแปด อีกคันนึงนะครับ เอ็ม เก้าแปด มารถหลายเลยครับหล่นออกมาด้านนอกนะครับ เอ็ม แปดแปด คันนี้ตัวรถใบมีดยังไม่รวมอุปกรณ์ด้านหลัง ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ เอ็ม เก้าแปด มีเหล็กทวงสองคู่นะครับ ส่วน เอ็ม แปดแปด นะครับ ได้เหล็กทวงหนึ่งคู่นะครับ ตัวนี้ เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์แปด นะครับ ขนาด เจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับ ตัวรถใบมีดยังไม่รวมอุปกรณ์ด้านหลังราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่า แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงอีกหลากหลายเลยนะครับ รถเฮาสต็อก อ่า อันนี้ก็เป็นรุ่น M เหมือนกันนะครับ จอดเรียงลายสายอยู่นะครับ หลายเลยนะครับ อ่า ท่านใดที่สนใจทักเข้ามาหาเซวอ อ่ากะเริ่มต้นที่ฟรีดาวนะ ฟรีดาวนะครับ หรือว่าลูกค้ามีรถไถรุ่นเก่าคันเก่านะครับ ว่าจะเป็น แอล สามสิบหก แอล สี่สิบห้า แอล สามสิบสี่ สี่เจ็ด ห้าสิบ จังซี่นะครับ อยากจะมาตีเทิร์นแลกเปลี่ยนเป็นอัพใส่ง่ายๆขึ้นนะครับ หรือว่าจะเป็นแท็กเตอร์คู่ หรือว่าจะเป็นแท็กเตอร์ค่ายอื่นนะครับ สีเขียว สีแดง สีฟ้า สามารถนำมาตีเทิร์นแลกเปลี่ยนเป็นแท็กเตอร์คูโบตากับเซวอได้นะครับ คันนี้เป็น เอ็ม หกสิบสอง เอ็ม หกสิบสอง ตัวรถใบมีดนะครับ ยังไม่รวมอุปกรณ์ด้านหลัง ราคาอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่า เอ็ม ยู สี่เก้า ก็มีนะครับ ตัวรถใบมีดราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ ราคา ราคาเริ่มนี่ครับ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับ ขนาด เจ็ดสิบ แรงม้า ตัวรถใบมีดยังไม่รวมอุปกรณ์ด้านหลังนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นห้าพัน บาท ยังมีนะครับ เอ็ม เจ็ดสิบ กะได้เหล็กทวงสองคู่นะครับ เวียดนามกะมีให้นะครับ จัดเต็มเลยนะครับ รถหลายเลยนะครับผมท่านใดที่สนใจ อ่า อยากจะได้รถไถคูโบต้าไปใช้งาน ทักหาเซลวอได้นะครับ เบอร์โทรกะ ศูนย์ แปด สอง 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 เก้า สี่ สอง ห้า แปด หรือว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ดับเบิลยู โอ อาร์ พี แอล เอ นะครับ ในส่วนของอ่าเบอร์โทรของเซลวอก็สามารถแอดไลน์ได้นะครับ โอเค ท่านใดที่สนใจทักมาได้เลยนะครับ ผมขอบคุณครับ